การันตีเข้ารอบก่อนครับระหว่าง หนุ่มเหนือกับ หนุ่มอีสานเข้าทางมันอยู่ครับ ก่อนนัดลินนะครับ เบิกสกอร์แรกให้ทวีเอสซีแล้วหนุ่มเหนือจั่วก่อนแล้วหลังจากนี้เกมน่าจะ อยู่ <laughs> เชียงดอยเชียงรายข้ามดอยไปก่อนหลายลูกแล้ว <laughs> กีฬาโคราชตัดมาอู้ยัง ลืมขาสกัดได้แต้มเท่ากัน พอวัดลูกได้เสียถ้าเท่ากันวัดลูกได้ก่อนครับ ลูกได้ถ้ายังเท่ากันไปจับฉลากครับ สุดท้าย ไปครับรอรอรอแล้วไหลมาตรงนี้ เป็น กีฬาโคราชถึงก่อนกีฬาโคราช ถึงเด้งให้มาทุ่งครับ เปิดคืน ย้ำซ้ายอีกที จีใส่ดึง ออกด้านนอกเอาไงครับบังมุมมองตรงนี้แล้วโอ้แล้วหนีมาแต่ว่าสะดุดเพื่อนต้องมาช่วย พอเพื่อนมาช่วยตรงนี้เบียดแย่งกันจิ้มออกไปเตะมุม เอ้าเราตัดมาตรงนี้กีฬาโคราชพลิกได้อีกแล้วขวามีว่างอยู่ตั้งป้อมต้องเข้าขวาให้มาสุดเส้นทางขวาจะย้อนคืนติด ต้องมาช่วย
ยังไม่ได้ตกรอบนะครับ ก็ต้องแข่งขันให้ครบตามโปรแกรมนะครับ ทีมละสามนัดนะครับ แล้ว